หลายเดือนหลายปีแล้ว ตอนนี้ลงมาที่หน้าเมืองไหนก็บ่ฮู้ จะลองเอื้อนถามพอตั้งในแหมน้อย ถ้าแม้นว่ามีคน ก็จะขอเพื่อนเข้าไปตั้งในแล้วไปถามดอกบัวหอกกันกลับดีกว่าบ้านเมืองนี้อย่าแปลกเสียงก็เหมือนไม่ยิง เราก็ขอสักหน่อยดีกว่า
เสียงไผ่มาก็บ่ฮู้ จะว่าเจ้าปอแกล้งก็บ่ใช่เจ้าปอนั่นน่ะบ่เคยเล่นอย่างนี้สักเทื่อ
ฮะ ปะตุ้มเพ่ง
ตายละ
โอ้โห ไม่คุ้นไม่ขนุนหนัง อันนี้บ้านเมืองไข่ครับเนี่ย
นี่ไอ้เป็นไผ่กันนั่นน่ะไอ้เข้ามาในบ้านในเมืองนี้ได้อย่างไรอะเจ้า
ฮะ คือว่าไอ้เองนะเดินทางมาในกลางป่าหันไก่ลิบลีลิบลีหันไปเมืองไข่บะฮูก็เลยลองเข้ามาดู
ไอ้เดินทางมาอย่างอี้แล้วอยู่ๆเนี่ยไอ้เข้ามา
จ้า
ไอ้บอกฮู้กับเจ้าว่าในบ้านในเมืองนี่เป็นบ้านเมืองของไผ่
บ้านเมืองนี้เป็นบ้านเมืองของใครเห็นล่ะ
นี่ไอ้บ้านเมืองนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นบ้านเมืองมนุษย์ธรรมดาเหมือนไอ้แต่ว่า
ประเทศเป็นมนุษย์ธรรมดาก็เป็นบ้านเมืองใครเล่า
เป็นบ้านเมืองของพ่อพญายักษ์สินโหนะเจ้า
ฮะ โอ้เจอเมืองยักษ์เห็นแล้ว เมื่อกี้เข้าไปครั้งแรกก็เจอเมืองยักษ์
เรื่องนี้มันตึงตึกกันยักษ์ตะ
เดี๋ยวนี้บอกว่าเป็นบ้านเมืองของพญายักษ์สิงหน แล้วป้าน้องเป็นอะไรอย่างเกี่ยวกับพญายักษ์ล่ะ
เดี๋ยวแสงนั้นน่ะเป็นลูกสาวเจ้าปอก็นะเจ้า
เป็นลูกสาวโอ้ยลูกสาวพญายักษ์แต่ละเมืองแต่ละเมืองหน้าตายังบางงามเตะงามว่าบะมีขี้เลี้ยวขี้เหร่สักหน่อยหรือว่าแต่งบ่ได้
โลกแรกมันตัวแงมอย่างแย่หรอ
นี่น่ามีชื่อว่าใดกันล่ะ
มีชื่อว่าเลียวแสงเจ้า
มีชื่อแล้วว่าเลียวแสงนี่เลียวแสงไอ้เองนี่จะบอกชื่อเสียงเรียงนามไอ้เองมีชื่อแล้วว่ากิติกุมาร
กิติกุมาร
จ้า
แล้วไอ้เข้ามาในบ้านในเมืองของเจ้าปอพญายักษ์อย่างอี้ไอ้บอกกลัวกับเจ้า
ไอ้เองเนี่ยใจจริงเนี่ยก็หวาดหวั่นอยู่แต่เข้ามาเนี่ยยังมาหันมูเสนงเสนาเอามาสักคนเลย
คือว่าประเดี๋ยวนี้เสนาแล้วนะออกไปส่งเจ้าปอประทาดป่าแล้วเจ้า
เอาไปพลาดยังป่า
แล้วก็แฮมยังตำหนักของเรียวแสงนั่นนะเจ้าปอนั่นนะบอกเฮือเสนาก็ใจเนี่ยอยู่เจ้าเพราะว่าเจ้าปอเนี่ยป้นขาง
เหลียวแสงแต่ในเมื่อตอนนี้มันมีเสนงเสนาอามาตย์คอยอยู่ที่นี่ตัวไอ้กิติกุมารจะขอเลียวแสงสักอย่างหนึ่งได้ก่อนฮะ
ไอ้จะขออะไรกับเจ้า
คือว่าอยากจะขอถามสักหน่อยเดียวเนาะ
ไอ้จะถามไอ้ยัง
จะถามเลียวแสงว่าตอนนี้เลียวแสงเองเนี่ยมีแฟนแล้วกา
เลียวแสงนั่นน่ะเป็นลูกเจ้าปอพญายักษ์ก็บอกไปแล้วว่าเจ้าปอป้นขางและเหลียวแสงน่าจะมีแฟนได้อย่างใดอะเจ้า
ยังไม่มีแฟนเที่ย
เจ้า
ถ้าหากแม้ว่ายังไม่มีตัวไอ้กิติกุมารผู้นี้ จะขอสมัครเป็นแฟนเลียวแสงสักคนน้องจะว่าอย่างไร
กิติกุมารจะมาสมัครเป็นแฟนเหลียวแสง แต่เปิ้นว่ามนุษย์เนี่ยเชื่อมาได้และไอ้เนี่ยมีแฟนหรือยังอะเจ้า
เรื่องแฟนเนี่ย ไอ้กิติกุมารยังไม่มีเตี้ยกำลังเป็นบ่าวจุดลุดปะเกยเข้าสุดกับไผ่เตี้ยเลย
บ่มีแท้กา
แต่
ถ้าหากแม้ว่าไอ้บ่มีเรือแสงเนี่ยหันหน้าไอ้ก็รู้สึกถูกชะตาก็บ่ปฏิเสธอะอย่างนะเจ้า
หนาวเฮ้ยดาวพรางพราวฟ้าสูง เปรียบเจ้าดาวรุ่งงามพิงเพลินเจิดจ้า อยู่แห่งไหน ช่างสวยถึงใจจิตตา ทั่วดาราที่บนนภาให้อาย ยามยิ้มยวนช่างชวนหวานซึ้ง เปรียบน้ำพึ่ง เดือนห้าก็หาเปรียบไม่ ดวงเนตรเจ้างามคมคำเสียยิ่งกระไร ดุจเนตรสายเมื่อยามทำไมตามอง
ฟัง น้ำคำหวานช่ำอุรา ช่างเจรจาดูหรือมายกย่อง
แต่นะเนี่ย
กล่าวย่อเยินนี้ได้เพลิน
ไหนล่ะ
ลำคอ ก็แค่ไม้ปองละเลงละลองอารมณ์ ดัง น้ำใสแต่ใส่ยาพิษ ดื่มเพียงนิด น้ำพิษไป ลอยลม พี่เป็นชายไม่เลี้ยงไว้เพียงแค่ช
แต่เนี่ย ได้แล้ว
ม จะต้องตรอมตรมคืนคมมันดังพิษยา
เรา รักกันจะวันไปยังไง
กลัวจะเป็นใจ เหมือนไปไกล เขาว่า
พี่เป็นชายใจพระนาจากแก้วตา
กลัวออกลายมา ให้เห็นว่าเป็นพระพรหม
แม้นใจเปิดได้จะให้เจ้าดู
ผู้ชายเจ้าชู้ ไม่มีประตูบานย่อม
เมื่อพี่เปิดใจ ชะไหนเจ้าจึงไม่ยอม
ก็เพิ่งจะพร้อม
ถ้างั้นหอมแก้มเลย
ให้กิติกุมาร
ไปไหนล่ะ
มาเดียวเนี่ย